เรามาผิดทางนะคะ ถามชาวบ้านแล้วเราต้องเดินย้อนกลับไป <laughs> คนละฝั่งอยู่ฝั่งนู้น เจอทางขึ้นแล้วค่ะ ทางขึ้นก็จะมีรูปพระพุทธรูปอยู่ด้านหน้านะคะ ทางชันกว่าที่คิดนะ แต่ไม่เป็นไร ทางมันสั้น นี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ถึงเองแหละ ไม่หลงทางแน่นอน เพราะว่าเขาจะมีป้ายแบบนี้ ป้ายเขียวๆ ติดไปตลอดทางเลยค่ะ ป้ายธรรมะติดไปตลอดทาง เดินไปซึ้งในรสพระธรรมไป เราพักทุก 5 นาทีนะคะ จะถึงไหมวันนี้ จะเป็นชั้นหินให้เดินจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันมีเป็นขั้นๆ นะ มันจะไม่ค่อยลื่นเหมือนดินเมื่อกี้ อันนี้ต้องปีนจริงแล้วแหละ อยู่ข้างบนแล้วมันสดชื่นจังเลย ยังไม่ถึงค่ะ ไปต่อตามทางแคบๆ ทางนี้ ยังไม่ถึงนะ หิวก่อน พักทุก 5 นาที ครั้งนี้ไม่พลาดเหมือนครั้งก่อนนะคะ เตรียมของกินมาพร้อม เอ๊ะ เราเดินมาถูกทางนะคะ เจอป้ายแล้ว ไปต่ออีก โอ้ย ทางนี้ดูเหมือนจะยากกว่าเดิมนะเนี่ย เมืองผีขุด 260 เมตร อ่านชื่อแล้วไม่กล้าไปเลยอะ ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะทุกคน ก็จะเห็นองค์พระพิฆเนศอยู่ตรงนี้ พระศิวลี ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีป้ายเขียนไว้ โอ้ยมาถึงแล้วสดชื่นจัง โชคดี เมื่อคืนฝนเพิ่งตกค่ะ วันนี้ก็เลยอากาศเย็นไม่ค่อยร้อน ดีดี ได้เวลากลับ ในใจบอกว่าอยากอยู่ต่อ ตารางงานบอกว่ากลับเถอะ งานรออยู่ กลับก็ได้ อยากจะไปให้ไกลกว่านี้ <laughs> ขอเวลาว่างก่อนนะ ถ้าเราเอาของกินขึ้นมาให้เราเอาขยะกลับไปด้วยนะ สงสารป่า เราจะได้มีป่าสวยๆ ไว้อยู่กับเรานานๆ เราจะหลงทางอีกแล้วนะคะ <laughs> หลงทั้งไปทั้งกลับ เรากลับมาคนละทางกับทางเข้าอ่ะ ซึ่งมันเป็นทางอ้อมอ่ะ เราจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เท่ากับว่าเราต้องเดินอ้อมเขา <laughs> นี่ค่ะ ทางอันนี้ก็จะดีกว่าทางที่เราขึ้นไป ไม่ค่อยเป็นดินเท่าไหร่ ยังมีลาดยางให้เดินอยู่เล็กน้อย นี่ก็ออกมาจนได้แล้วนะคะ ออกทางไหนก็ไม่รู้ <laughs> ลงอีกฝั่งหนึ่ง <laughs> เราก็ต้องเดินไกลกว่าเดิมค่ะ เรามาทะลุบ้านใครก็ไม่รู้อะ <laughs> ทะลุลงมาในบ้านเขาเลยอะเธอ เราต้องเดินออกไปถนนข้างนอกตรงนู้นนะ เจ้าของบ้านคงไม่ว่าอะไร เราแค่หลงทาง หนูกำลังจะไปแล้วค่ะ <laughs> เย้ เจอถนนแล้ว ก็ดีนะ ขึ้นทางหนึ่งแล้วก็ลงทางหนึ่ง เราก็จะได้เห็นวิวเยอะๆ หลายๆ ทาง <laughs> เจอทางขึ้นแล้ว อยู่ตรงนี้ นี่ทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ แต่นู่นคือทางที่เราลง <laughs> เราไปลงอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เดินอ้อมกันไป บริหารร่างกายดี จบทริปแล้ว ถุงขยะสองใบ แล้วก็มดกัดอีกสี่ตัว เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ บ๊ายบาย